เรามาปิดท้ายกับหนังสือสำหรับน้องๆวัยเรียนเล่มนี้นะคะ ฉลาดเรียนเซียนสนามสอบค่ะ พบ 100 เคล็ดลับที่จะทำให้การเรียนเป็นเลิศค่ะ
หนังสือฉลาดเรียนเซียนสนามสอบเขียนขึ้นโดยติวเตอร์ชาวญี่ปุ่นชื่อดัง ที่มีประสบการณ์ในการสอนมากว่า 20 ปี เทสึยะ ยาสุโคชิ ที่เขาได้กลั่นประสบการณ์ในการสอนออกมาเป็นเคล็ดลับสั้นๆ 8 part 100 ข้อ ที่นักเรียนหรือผู้ที่กำลังศึกษาอยู่สามารถนำไปใช้ได้ ซึ่งไม่เพียงแต่ใช้เป็นหลักปฏิบัติในการเรียนดีเท่านั้น หากแต่ยังใช้เป็นหลักการในการดำเนินชีวิต เพื่อเสริมสร้างกำลังใจได้อีกด้วย โดยเคล็ดลับการเรียนบางข้อหลายคนอาจมองข้ามไป อย่างเช่น ในข้อที่ 30 การพยายามอ่านหนังสือในที่ที่เสียงดัง เพื่อฝึกปรือพลังสมาธิ ซึ่งผู้เขียนให้ความเห็นไว้ว่า คนที่อ่านหนังสือได้เฉพาะในที่เงียบๆ จะเป็นคนที่มีพื้นที่ในการอ่านหนังสือน้อยมาก เพราะฉะนั้นเราควรฝึกให้มีสมาธิในการอ่านหนังสือ ได้ในยามที่ต้องถูกเสียงต่างๆรบกวน ฝึกให้มีสมาธิจนไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง แล้วคุณจะอ่านหนังสือได้แบบทุกที่ทุกเวลาโดยไร้ข้อจำกัดค่ะ